ใบขายใบละ 100,000 ต้นนี้ซื้อมาทั้งหมด 800,000 อันนี้เป็น philodendron golden dragon variegata variegated ด่าง อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะล่อรากไว้ใช่ปะ
ครับ
คงไม่ต้องพูดกันแล้วนะว่าต้องล่อรากยังไงอะไรยังไงทำยังไงเนาะเก่งกันหมดแล้ว นะ เก่งกันหมดแล้ว ต้นนี้ราคาตอนนี้ขายอยู่เท่าไหร่เจมส์ ประมาณ
ประมาณใบละแสน
ขายเป็นใบนะนับใบขายใบละ 100,000
โดยประมาณ
ประมาณนะครับ
แล้วแต่ลาย
8 9 หมื่น 100,000 เดี๋ยวนี้มีกี่ใบวะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ใบปะ
ครับประมาณ
8 ใบ 1 หลอด Golden Dragon โหสวยเนาะใบยาว ไอตัวนี้มันใหญ่ได้อีกนะใหญ่ได้แบบเป็นแบบ
ใหญ่อีกใหญ่ใหญ่มากครับ
เป็นเกือบเมตรเนาะ
ใหญ่
เฉพาะไอตัวเหมือน philo เขาเรียกอะไรนะใบพายเหรอ ไอลายเมฆอ่ะมันก็ใหญ่อะเนาะ
ลายเมฆ ใหญ่ครับ
คือจริงๆอ่ะมันเป็นกลุ่มเดียวกันถูกปะแต่ว่าอันนี้มันเป็นด่างอันนั้นมันเป็นลายเมฆจุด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 
ครับ
แต่คืออยู่ในกลุ่มไม้ตัวเดียวกัน Golden Dragon หมายถึงกลุ่มเดียวกันนะไม่ใช่ตัวเดียวกัน นี่ ใครสนใจก็ <laughs> นะ ว้าบ เตรียมคลิปเตรียมคลิป ลายก็สวยๆเลยดูเนาะลายขึ้นตามก้านเลย เขาว่าดื้อดื้อกันนะแต่ว่าที่นี่ทำไมมันไม่ดื้อหรือว่าทำไมมันออกทุกอันเลยวะ ฮะ
นั่นสิ
ลายมันมาแล้วมั้งใช่ปะ
ใช่
เลยแบบ เดี๋ยวไปดูเขาเลยนะ ตัวแรกอีกตัวนี้ ฮะ <laughs> เทม ว้าวอันนี้คือ
เป็นตัวไม้เมล็ดครับมอนเหลือง
มอนเหลืองเป็นตัวเดลิใจแอนเนาะเ
เอเลีย เป็นไม้เมล็ด
ป็นใจแอนแล้วกันเอาเดลิมอนเหลือง
ไม่ใช่เอาเลียทั่วไป
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรไม่ใช่มอนเลื้อยอ่ะ
เมล็ดตัวนี้
มอนเลื้อยก็จะเป็น <coughs> ตัวนี้ครับอ้าว นะ คือแบบเลื้อยแบบ ไม่เลื้อยเพื่อนๆก็รู้กันแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจับให้ดูหน่อยนะจับ กล้องจับเฉยๆขออนุญาตเพื่อนๆดูนะฮะ
มันดับไปแล้ว
ไม่เป็นไรมือแตะ
อ๋อ
แตะเงี้ย เห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
โอ้โหอ่ะให้เพื่อนดูนะครับ ต้นนี้ไม่เหมือนกับที่พี่นาถ่ายไปตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่า อีต้นนั้นเป็นมอนมิ้นเนาะตอนนั้นที่พี่มาถ่ายคลิปก็คือ เท่าไหร่นะ 500,000
500,000
500,000 5-6 แสนแต่ขายไปแล้วก็มีดราม่ามากันอยู่ว่า ขายไปเท่าไหร่นะเจมส์1,380,000หรือ 1,400,000
1,400,000
1,400,000มาใหม่อีกแล้วครับต้นนี้ <laughs> ต้นนี้จริงๆเป็นพันธุ์เดลิซิโอซ่าเหมือนกันนะครับว่า แต่ว่าไม่ใช่มอนมิ้นเป็นมอนเหลือง
ใช่
เป็นมอนเหลือง ต้นนี้ ซื้อมาแล้วกันบอกราคาซื้อมาเลยแล้วกันได้ไหมบอกได้ไหมเพราะว่าคราวที่แล้วก็บอกราคาซื้อมาเหมือนกัน
ครับ
600,000ใช่ป่ะแต่ขายไปนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเขาเลี้ยงมาโตแล้วนะ ต้นนี้ซื้อมาทั้งหมด 800,000 800,000นะเอาเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมนะครับคือเราไม่กลัวเลยนะว่าเราบอกราคาว่าเราซื้อมาเท่าไหร่เนาะเราบอกได้เนาะเจมส์เนาะ
ได้ครับ
แต่จะขายเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
โอเคจะได้ไม่ต้องไปตัดต่อออกอ่ะดูนะครับดูเบาๆนะครับอ่ะ ตัวนี้ซื้อมา 800,000นะครับ แต่คือนับใบดูก็ประมาณเท่าไหร่นะ
สามไป
300,000ง่อยๆครึ่งๆด้วยนะ
อ่าครับ
300,000นะครับแต่คือเขาคงจะต้องเลี้ยงให้มันเนี่ยมีหลอดแล้ว มีแทงใบมีอะไรออกมาเขาถึงจะขายเพราะว่าถ้างั้นคือเราบอกราคานี้ไปอะบางทีเพื่อนๆคงงงนะว่า เฮ้ยมึงกล้าบอกราคา 800,000แล้วมึงไปขายล้านหนึ่งอย่างเงี้ย คือเขานับใบขาย เขาถึงกล้าบอกราคานะครับ ไม่ใช่ซื้อ 800,000ไปขาย 1,400,000ได้กำไร <coughs> ตอนนั้นมีแค่2ใบเองเนาะเจมส์
ใช่ครับ
สองใบ 600,000ขายไป 1,400,000ผมนี่แหละประมูลไป 780,000เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองมาไงว่า 1,400,000 ไม่ได้ปั่นนะครับมีคนซื้อจริงๆนะเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ด่าน้องๆคนในร้านเนี่ยผมขอพูดนิดนึงนะครับว่า คือทำอะไรเนี่ยคือคุณไม่รู้ก็คือไม่รู้วงการพระวงการหมาวงการแมววงการปลามีตั้งเยอะตั้งแยะ น้องเขาจะอยู่ไม่ได้แล้วเขาเครียดอ่ะเอาคุณไปดราม่าไปแชร์ว่า อะไรนะหน้าม้า ไม่ใช่หน้าม้าครับ
ตัวนี้ปลอมมั่งนะ
ซื้อจริงครับผมถ้าเขาขายให้ผมราคานี้น่ะ ถ้าเขาขายผมราคานี้ผมซื้อจริงนะครับ แต่เขาไม่ขายแล้วก็เขาไม่ได้มาเท่าไหร่วะ 600,000แล้วผมเปิดไป 700,000ค่าหัวบาล้านสี่เลยผมถ้าล้านสี่ผมก็ไม่สู้แล้วเพราะว่าจริงๆในใจต้นนั้นนะผมกะไว้ว่าสัก1 ล้าน เดี๋ยวผมขึ้นรูปมิ้นท์ให้ดูแล้วกันที่เคยมาถ่ายนะ พี่ก็สู้แค่นั้นจริงนะเจมส์เนาะที่พี่ inbox มาถามว่าพี่ไปปั่นพ่อค้าปั่นกับพ่อค้าไหมไม่ใช่ครับถ้าขายซื้อจริงแล้วผมก็ซื้อต้นไม้ของเขาเนี่ย ไปหลายบาทแล้วด้วย <laughs> ซื้อจริงนะเจมส์เนาะ
หลายแสน
หลายแสน <laughs> ก็นั่นแหละก็ ลองให้เพื่อนๆฝากเอาไปคิดนะครับที่นี้ผมมาทำคลิปนี้อันนี้เป็น ลูกพี่นาอยู่ข้างๆร้านพี่นาก็คือต้นไม้อินโดจีนเนาะเจมส์
ครับ
พิษณุโลกชื่อร้านว่าข้างๆพี่นานั่นแหละถ้าจะเอาเบอร์โทรอะไรก็ เดี๋ยวผมบอกไว้ให้เลยนะครับที่ผมมาเนี่ยเพราะผมชอบต้นไม้ชอบมาถ่าย คุยกันมั่งกินนู่นกินนี่อะไรเล่นไปเรื่อยเปื่อยนะแต่ขออีกอย่างหนึ่งว่าอย่าดราม่าใส่ น้องนุ่นเขาเลยแต่เพราะว่าเขาเครียดจนไม่รู้ว่าเครียดจน ขายจริงนะครับซื้อจริงไม่มีตัวแสดงแทนนะครับไม่มีตัวแสดงแทนนะยังไงก็ ฝากดูต้นนี้ <laughs> แล้วก็โบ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 ลองดูเล่นๆนะครับก็มาแล้วกัน นะโอเคถ่ายเล่นๆดูเล่นๆเนาะ โอ้โหสวยนะดูดูลายนั้นเต็ม
สวย
ไอ้เหี้ยตอนแรกพี่คิดว่าอะไรรู้ปะ คิดว่าเป็น อะไรวะอีพี <laughs> ดูใบดินี่โบ้ครับเนี่ย
สวยสวย
เวลาไปจับไม้เขาเพื่อนๆที่เขาเขียนว่า ห้ามจับปรับ10 เท่าเลยอะคือบางคนแม่งมันจับไม่ดู คือมันแตะๆยกขึ้นมาอย่างนี้พอไม่ใช่โหไปขยี้เขาออกมาดู100
ใช่
คนหนึ่งพังเลยใบอะ เฮ้ยหลอดแตกแล้วว่ะเนาะไอ้อย่างนี้ต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ยต้นเท่าไหร่
ก็มีหลายราคาอันนี้ก็ 25,000เนี่ย25,000
25,000
ใช่
4 ใบ
เริ่มต้น ก็ราคาก็ลดได้ฮะตาม
ลดได้บาท2 บาท <laughs> 25,000 นะครับ
อย่างวางข้อก็เริ่มต้นประมาณใบละ5,000ขึ้นฮะ
แต่ผมดีใจนะที่พี่มาทำคลิปไอ้ตัวตัดไอ้ที่มอน 300,000 ไปมี คนเขาบอกว่า ให้กำลังใจบอกว่าอย่าไปฟังเขาเลยครับพี่แอมพี่เจมส์นี่ ก็จริงๆอ่ะแม่งก็ซื้อมานี่ เขาจะขายมาเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาเขาว่างั้นถ้าเขาเอาไปขายได้ก็ดีใจด้วยมีคนพูดงี้แล้ว
ใช่ครับ
เก่งคนพวกนี้เข้าใจโลกไม่เหมือนในพวกแบบดราม่า ด้านนี้เท่าไหร่เจมส์
แล้วเขาซื้อไปแล้ว
อ๋อซื้อไปแล้วเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่
ก็50,000ครับสองต้นสอง
โอ้ยตกใจนึกว่าต้นเดียว50,000แต่อันเนี้ยต้นละ50,000เนี่ยคุ้มนะต้นเนี้ย50,000แบบมี2 กอนะ
ครับ
ประมาณ10 ใบอะตกใบละ5,000เนาะ
แล้วแต่ลายครับแล้วแต่ลายลายสวยก็แพง
แต่ว่าปัญหาคือมันแตกมาแล้วสิที่มันซื้อได้เนี่ย
ใช่
ชื้นใช่นะ สวย โบเนี่ยซื้อไปครับ จริงโบมอนอะไรเนี่ย สวยเห็นไหมฟอร์มใหญ่โคตรเท่อะ เนี่ย2 ต้น สวนอยู่พิษณุโลกนะ โอเค